กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ซี โลทูนั่นเอง อืม ก็สวัสดีก็ เราจะมาแกล้งคนใน rov กันนะครับสำหรับวันนี้จะแกล้งยังไงนั้นงั้นเหรอ ผมก็จะมาแกล้งแบบ อืมไม่มีบ้านจะอยู่ขออยู่บ้านด้วยได้ไหม อะไรประมาณนี้อะครับ ท่านผู้ชม ถ้าพร้อมที่จะรับชมกันแล้วก็เข้าเกมกันเลย ไปกัน อืม
โปรโมทเพจช่วยหน่อยดิ
ผมแบบ ผมแบบ ไม่ได้ทำงาน
เอ้าพี่เขามาอีกแล้ว พี่เขาเล่นอะไรเกมที่แล้วสวัสดีครับได้ยินไหม เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันจะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ชีวิต
ได้ยินครับฮัลโหลพี่อะได้ยินผมเปล่า
และตามหาและบอกขอเธอมาสัญญา สุดท้าย
ติดตามใครครับ ติดตามใครครับ
ว่าเธอคือทุกอย่าง ฝากไปกดติดตามเพจหน่อยนะครับพี่
ไม่รู้จักครับ
อุ้ยมีมีคนพูดอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามเพจหน่อยนะครับพี่
แต่ค่าเน็ตผมยังไม่มีจ่ายเลยเนี่ยพี่
เอาเกี่ยวอะไรกับค่าเน็ตพี่อะ
ตอนนี้ผมแบบจนมากเลยพี่
แค่กดติดตามเพจครับพี่
แบบตอนนี้แบตผมเหลืออยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์บ้านก็ไม่มีอยู่อะพี่ แบบเล่นเกม
โอ้โหเกินไปเกินไปเปล่าครับ
ตาสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ ไม่ไม่เกินไปเรื่องเรื่องจริงครับพี่
เกินไป
ตอนนี้ผมอยู่
โอ้
ตอนนี้ผมเล่ร่อนเล่นเกมอยู่หาคนจะไปอยู่ด้วยนะครับ พี่ก็จะสะดวกมีห้องว่างไหมครับ
โอ้โห <laughs> ไม่น่าล่ะครับ
โอ้พี่ไม่สงสารผมเลยเหรอ
เอ้า ผม <laughs> สงสารนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ดิครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก็ห้องมันเต็มแล้วครับผม
ให้ผมไปอยู่แบบห้องน้ำก็ได้ครับ ผมนอนห้องน้ำก็ได้ครับ
โอ้โห
ดีกว่านอนข้างถนนครับ
อยู่ห้อง
นอนข้างถนนแบบไม่รู้ว่าจะโดนใครอุ้มไปก็ไม่รู้ครับ
สิ เออเสียงพี่นี่ไม่น่าจะอยู่ข้างถนนมากเลยครับเสียงพี่อ่ะ
เป็นไรครับ
ไม่มันมันน่าจะอยู่ข้างถนนเกินไปครับผม
โหไม่มีเสียงรถหรอครับ พอดีผมแบบ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ผมผมใช้อันไอไอหูฟังไง แล้วมันสงสัยมันตัดเสียงรบกวนแล้วมั้งครับ
<laughs> เดี๋ยวนะจะให้ไอ้ฟัง อ๋อ มันปรับได้เองเหรอครับรุ่นไหนครับ
อ่า อัน รุ่น แบบหูฟังไง หูฟังไง หูฟังแบบรุ่นแบบซื้อใน Shopee Lazada พี่
<laughs> ก็ผมฟัง
ผมก็ไม่รู้อะ
เออ
แบบมันมีระบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไง
โยนบอกแชร์
มันไม่ได้ยินเสียงรถหรอกพี่ ถ้าใส่หูฟังอะ
อันอันนี้อันนี้ใครพูดอะครับ
อันคนสุดท้ายอะสุดท้ายสุดเลยครับ
อ๋อคนที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
แล้วให้ผมไป
เอาจะเล่นจะเล่นป่าแล้วครับ
ไม่ครับอยู่ดีมันเรียกตำแหน่งให้เองอันนี้ก็ไม่รู้ครับเอาป่าป่าก็ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ ป่าไปเลยครับงั้น
แล้วทำไมไม่ให้ผมอยู่บ้านด้วยครับอันนี้ติงนะเนี่ย แบบ
อ้าว
ห้องก็โดนไล่ออกอะครับ
ผมบ้านบ้านบ้านผมก็เต็มเหมือนกันครับ
มีใครอยู่ด้วยครับบ้านพี่อะ
ก็มีพ่อมีแม่ครับผมมีเป็นลูกมีพ่อมีแม่ครับ
แล้วมีน้องสาวมีพี่ชายหรือเปล่าครับ
เอ่อน้องน้องสาวไม่น่ามีครับแฟนยังไม่มีเลยครับผม
ไม่ผมถามว่ามีแบบมีพี่น้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ก็ไม่ครับเอ้ยขอบคุณ เธอมากครับที่กดเอ้ยที่กดตรงไหน ที่ส่งดาวให้ครับ
เอ้ย
อ่าฮะ
แพนด้าอยู่ไหนนอ
คืออะไรอ่ะ
เอาขอโทษทีครับหาแพนด้าไม่เจอ
เออไม่เป็นไรครับคนที่ป่าก็แบกไปแล้วกันครับผม เสียงพี่เนี่ย โคตรโกหกอ่ะ เสียงโคตรโกหกอ่ะ
โกหกยังไงโอ้ไม่เชื่อไง
เอ้า ก็ไม่เชื่อไงก็โกหกก็ไม่เชื่อไง
เอาแล้วพี่ว่าข้างถนนมันแบบมันมีต้องมีรถตลอดเหรอแบบผม
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้บอกว่ามันมีรถมันอย่างน้อยมันก็ต้องมีเสียงลมเสียงอะไรบ้างครับเวลาพูดอะครับ ใช่ปะ ทุกคนว่าจริงปะ
ไม่ใช่ มีไม่เชื่อก็จบตานี้ก็เอาเอาเฟซผมไปแล้วก็ไปคอกล้องกันก็ได้ครับพี่ไม่เชื่อ
<laughs> ผมผม stream อยู่ครับพี่เพื่อเสียงเสียงพี่เหมือนอยู่อยู่ห้องน้ำอะครับหรือว่า
โอ้พี่ก็ เอาก็
อยู่ในห้องนะครับ
ก็อยู่ในห้องน้ำไงก็ยังไม่ออกไปไงอยู่ห้องน้ำแบบสาธารณะอะไรแบบเนี้ย
โอ้ผมว่าไม่น่าใช่อะครับ
โอ้เชื่อหน่อยเออเชื่อหน่อยเออ
<laughs> ผมว่าไม่น่าใช่ครับ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
โอ้ทำไมเป็นคนเชื่อคนยากอย่างเลยอะ
ก็พี่โกหกอะครับให้ผมเชื่อยังไงอะ
โอ้ไม่ได้โกหก
ไม่เชื่อครับ มีใครเชื่อบ้างอะ
ผมไง
คนดูมีใครเชื่อบ้าง อุ้ย
อันนี้ stream จริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ stream จริงครับ
งั้นฝากบอกคนดูบอกว่ารับรับผมไป
เชื่อค่ะ ใช่ครับ
ไปไปไป
เชื่อจริงเหรอ
ไปเป็นคนใช้ก็ได้ไปแบบเป็นขี้ข้าอะไรอย่างเงี้ย ผมตกงานมาประมาณ
โอ้โห
หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วมั้งแล้วก็อยู่ห้องเช่าไปเรื่อย
ผมผมก็เอ่อผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกันครับพี่ stream ก็หาตังค์เหมือนกันครับ
ๆไม่ไงก็แบบก็ยังมีข้าวกินนะผมไม่ได้กินข้าวมาครึ่งวันแล้วเนี่ยไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
เอ้า ก็ทำไร่ทำสวนนะครับทำนาครับพี่
โอ้ก็มีอะไรทำก็ดีอยู่เป็นนายตัวเองอ่ะผมแบบเป็นลูกจ้างขี้ข้าเขาไงโดนเขาไล่ออกมา เพราะว่าพิษโควิดไง
ใช่เหรอพี่เสียงพี่นี่แบบโคตรโกหกของโกหกเลยนะ
โอ้
จ้างคนจ้าง จ้างคนล้างจานไหมคะ
เออล้างจานก็ได้ครับล้างจานก็ได้ครับ
<laughs>
ผมผมทำได้หมดครับตอนเนี้ย
อะไรเดี๋ยวปั่นปะเดี๋ยวทุกคน
ผมทำได้หมดครับตอนเนี้ย
โอ้ผมก็ stream หาตังค์เหมือนกันครับคนดูไม่ใช่เป็นร้อยเป็นพันนะครับหลักสิบก็ยังจะจะไม่ถึงแล้วครับ
งั้นก็เอาแบบผมไปเป็นลูกน้องไงลูกน้องแบบ โอ้ยมันจะตายแล้วมวย
เอ้า เฮ้ย flicker เลยได้ไงอ่ะ เอาอะไรวะ มันไกลเกินไปหรอ อุ้ย
อะไรนะจะพูดอะไรนะ
ขอบคุณน้องเคมากนะครับสี่สาวโอน้องให้อีกแล้วน้องให้ทุกวันเลยโคตรเป็นกำลังใจเลยว่ะ
เอาแบบ เอาผมแบบเป็น เพื่อนไปเป็นสตรีมเมอร์หรือเป็นยูทูบเบอร์อะไรแบบเนี้ยเอาไปเป็นขี้ข้า เออเป็นได้เป็นได้ เฮ้ยผมแตกผมแตกฮัลโหล มันกระตุกแล้วเนี่ยเห็นไหมมัน
พี่ว่าไม่ผมว่าไม่ใช่แล้วครับผมผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ
มันกระตุกแล้วเนี่ย แบบ แบตมันจะหมดไงมันเลยกระตุกเนี่ยโทรศัพท์กระตุกจัดเลย
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ดีพี่แบบโดนเจ้าของห้องไล่ออกเดี๋ยวผมจ่ายค่าเช่าแบบค้างไว้ตั้งสามเดือนสี่เดือนแล้วเนี่ย ไม่จ่ายเลย
เออ เออยินดีด้วยนะครับผมที่อย่างน้อยก็มีคนแค่แคร์ครับ
ใคร take care ผมอะครับยังไม่มี
เอ้าค่าเช่าห้องไง
โอ้ติดตั้งสามเดือนแล้วไงแล้วเขาก็ไล่ออกแล้วเนี่ย
ใช่ครับเขาแคร์พี่ไงพี่
ไม่โดนด่าทุกวันน่ะ
เอาก็ก็มีคนแคร์พี่อยู่นะก็มีคนตามอะครับ
ใครตามอ่ะยังไม่เห็นใครตามเลย
โอ้ ของห้องไงเจ้าของที่เช่าไง
เขาแค่สงสารเฉย
ชื่อคนไหนพูดเนี่ยเอ่อคนคนเอเลนครับคนที่เรียกเอเลนครับ
ๆเขาแค่สงสารผมเฉยๆ
พี่คนสงสารผมเปล่า
ใครใครสงสารลืมออกโลก
ป่าฮะ อะไรนะครับ อะอะไรนะครับพี่
ฮะอะไร
เอาพี่พี่พูดอะไรครับเมื่อกี้
โอ้ตอนนี้โดนหมาคาบรองเท้าไปแล้วเนี่ย
โอ้ โคตรปั่นนะครับ
ไม่ได้ปั่นเลยนี่เรื่อง
ผมว่าเขาก็น่าจะเป็นสตรีมเมอร์หรืออะไรสักอย่างอะครับดูละ
เรื่องเรื่องจริง
ไม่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 น่าใช่แล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวนะ โอ้ my god
ยันยอนไม่ได้ละ
ได้ครับจะเอาวะล่ะ
มันมันมานะมันมานะ
แต่ก็ตายนะ
แพนด้าเล่นกับ
มาก็ไม่กลัวครับพี่
อ่า แล้วทำยังไงดีอะวันเนี้ย น่าจะได้จบชีวิตแล้วล่ะ
ครับทำทำอะไรครับผม
ไม่รู้ดิยังคิดทางออกไปได้เลยว่าจะมาแบบ รับจ้างคนที่แบบน่าจะรวยๆหน่อยไงใน Rov ไงเขาเติมแบบ
เอ้า อ๋อ
สกง skin ไง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รวยครับพี่
นั่นแหละน่าจะแบบมาหาคนแบบรวยๆไง
ถ้าถ้า ผมว่าผมว่าไม่น่าใช่แล้วครับ
โอ้ย
พี่น่าจะเป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้ครับผมว่า
ฟอเรนฟอเรนแบบยังไม่สงสารผมเลยอะผมโดนลุมสามไม่ขึ้นหมาเลยอยู่ในแต่พุ่มอ่ะโอ้ดูแต่ฟอเรนก็ยังไม่ยังทิ้งผมอ่ะโอ้
<laughs>
อะไรเนี่ย
อะไรจะขนาดนั้นวะตัวเรื่อง
โอ้มันมันรันทดเกินอะครับ
อ๋อครับพี่ครับสู้ๆนะครับเป็นเป็นกำลังใจให้ครับผม
ไม่ไม่ไม่ต้องการกำลังใจครับต้องการที่อยู่กับตอนเนี้ย โอ้ให้ผมไปแบบเป็นขี้ข้าก็ได้อะครับแบบเช็ดมือเช็ดตีนอย่างเงี้ย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟอเรนเราจะเลี่ยงละ
เออพอเล่นเราเก่งครับพี่ โกงเลยโหดครับ
อันตี
พอเล่นตัวแบกครับ
ตีมังกรหน่อย
สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับฝากกดแชร์หน่อยนะครับ
นี่ไม่ใช่สตรีมเมอร์แบบพัน
สงสารเขานะคะ
แบบคนดูเป็นพันเหรอเนี่ยแบบ
<laughs> สงสารจริงอ่ะผมว่าไม่น่าใช่แล้ว
โอ้แบบ
คนดูเป็นพันพี่พี่มาดูเพจผมก่อนเถอะครับตอนเนี้ยคนดูแค่เจ็ดคนนะฮะ
โอ้ ทำไมมีคนเม้นต์น่ะโอ้คนดูเจ็ดคนไม่น่าจะเม้นเยอะ
ป่ารับสมัครภรรยาชั่วคราวไหมพี่พี่พี่ดูป่าป่ารับสมัครภรรยาชั่วคราวไหมครับ
แบบ โอ้ได้หมดครับ
พี่ตอบเขาหน่อยดิ
ได้หมดตอนเนี้ย อะไรก็เอาหมดอะ
อุ้ยชกเลยได้ไงวะ โอ้ยชิบหายแล้วฟอร์เรน ชิบหายจริงอันเนี้ย เกือบมาไม่ทัน ด้วงกว่างด้วงกว่าง
ใครอะรับสมัครเป็นแฟนติดต่อเราได้แล้ว
<laughs> นี่ครับเอ่อลูกเพจครับเขาเขาดูอยู่ครับพี่
โอ้ เราน่าจะดังนะเนี่ยแบบมีลูกเพจด้วยอ่ะโอ้
เอา
พี่พี่ผม
ก็ก็ต้องมีอยู่แล้วครับพี่แต่ว่ามันมีน้อยน้อยไหมครับ
ผม โอ้เราเราตัดต่อเก่งนะเรารับเราไปตัดต่อไหม
ไหนพี่บอกอยู่ข้างกันนะครับ
เอาก็แบบ
พี่จะเอามาจากไหนครับ
เอาก็ขายคอมแล้วไงตอนเนี้ย
โคตรโกหกอะครับทุกคน
ไม่ แต่แต่ก่อนก็เคยมีแบบโน้ตบุ๊กเครื่องโง่ๆอยู่แบบ
ปั่นแล้วครับ
แบบ ซื้อมือสองไงเครื่องละสองสามพันน่ะตอนนี้ขายไปแล้ว
เออ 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 ครับยังไงต่อครับผม
ก็ขายแล้วไงแต่ถ้าพี่มีแบบมีตังค์สักพอซื้อคอมให้ผมตัดต่อช่องพี่ได้ก็ได้นะ ให้ผมไปอยู่บ้านน่ะ
อ๋อครับถ้าถ้าตัดต่อฟรีนี่ได้ปะครับ
เอาก็ได้ไงให้ถ้าให้ผมกินอยู่ฟรีอ่ะอยู่บ้านพี่ฟรีแล้วก็กินอยู่อ่ะ
อ๋อ
ต้องมีค่ากินค่า
ไม่ครับก็อยู่ใครอยู่มันนะครับพี่
มันอยู่ใครอยู่มันผมก็ส่งงานไม่ได้ไงผมไม่มีบ้านอยู่ไง
โอ้จบละโอ้ชีวิตคนรันทดนะครับ
รันโดนจริงๆก็
โดนปั่นแล้วครับกู
โอ้ไม่ได้ปั่นโอ้ ไหมเนี่ย ชีวิตคนเราเนาะ
โอ้
พอพูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ
<laughs> ทุกคนเชื่อเปล่ามีใครเชื่อเปล่าอยู่นี่มีใครเชื่อเปล่า
โอ้ แล้วทีมนี้ทำไมมันเก่งจังเนี่ย
ผมว่าไม่น่าใช่ครับพี่
ใช่ไม่ใช่ยังไง เอายอนมัน flicker ไหม
เอามันเป็น ระยะที่ผม skill ถึงไงพี่
เออ
เย็ดเคโอ้โหคิวในป้อมครับ ทุกคนดูดิคิวในป้อมฮะ
ไวโอนะไวโอนะตะกี้อะ ไวโอครับส่งส่งสารผมไหมรับผมไปเลี้ยงหน่อยไวโอครับ
<laughs>
แล้วคนคนที่อยู่
โคตรชอบเลยอ่ะ
คนที่อยู่ในนี้ก็ลูกเพจเราหมดเลยเหรอ
เอ่อไม่ครับเอ่อคนฟอเรนไม่น่าใช่ครับ
ใช่ โอ้โหฟอเรนเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหฟอเรนไม่ตายเลยว่ะ
คนก็คนติดตามอะครับแต่ว่าจะเรียกเป็นลูกเพจได้ไหมฮะ
ได้ได้ดีน่าจะได้นะ เขาสนับสนุนเราไง
<laughs> แต่ เฮ้ยตายเอ้าโอ้มัวแต่พูด
เฮ้ยฟอเรนมามามา
skin คิริโตะเอามาจากไหนก่อนเออเห็นเปล่าเชื่อเปล่าผมไม่เห็น skin ก็ไม่เชื่อเอาไม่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 
มาเอาดิ เอาตอนนั้นทำงานไงตอนนั้น ตอนนั้น ทำงานไง
skin แพงกว่าเจ้าห้องอีกใช่ skill skin มันแพงกว่าอยู่แล้วอ่ะดูดิ
ไม่ตอนนั้น ตอนนั้นมีเงินไงทำงานไงตอนนั้นยังไม่โดนไล่ออกไงต้องเข้าใจกันหน่อยตอนทำงานเราก็ต้องมีเงินใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ตอนเราทำงานเราต้องมีเงินอยู่แล้ว
ไม่ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อเลยอะ skin คิริโตะดูดิ
ไม่มียังไงนักมวยสกินน้ำแข็งอ่ะลูกแก้วแล้ว
skin น้ำแข็งลูกแก้วแลครับโอ้โหใช้เวลาเก็บมาประมาณสองปีกว่าครับพี่
โอ้เชื่อไม่ได้หรอกเราอ่ะเราแบบ
อ๋อ
เชื่อ
อ่ะทุกคนดูว่าใครเชื่อไม่ได้อะ
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมีมีเสียงหมาข้างถนนแล้วเนี่ยที่มันข้ามเกิดผมไปตะเกีย
มันมันไม่ใช่เสียงข้างถนนครับพี่มันคือเสียงที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในหอครับผม
ห่อห่อเลี้ยงหมาไม่ได้ครับ
ได้ครับบางหอครับ
โอ้ผมอยู่ข้างถนนจริงๆไงโอ้เห็นไหมหมามันเห่าผมแล้วเนี่ยผมเดินมาตรงเนี้ยผมต้องเดินไปตรงอื่นแล้ว
เฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วครับไม่น่าใช่ละ กูโดนปั่นแล้วเนี่ยทุกคน
น่ะเห็นไหมผมผมเดินไปตรงอื่นหมาก็หยุดเห่าได้เห็นไหมโอ้ เจ้าผมไหมผมเดินไปตรงอื่นอยู่แล้วเนี่ยต้องเดินไปตรงที่มันเงียบๆตอนนี้ผมเดินมาสวนสาธารณะแล้วเนี่ย
เออ ไม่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 ผมไม่เชื่อครับ เออตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
อยู่หนองประจักษ์ ลองค้น Google
น้องประจักษ์คืออะไรครับ
มันเป็นสวนสาธารณะของจังหวัดอุดรอ่ะลองค้น Google ดูก็ได้แบบตอน
ไม่ เออ เออผมผมไม่รู้จักครับพี่
เอา Google ก็มี แบตอยู่ไหมสิบเปอร์เซ็นต์ไงสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แปดแล้ว
ไม่ไงผมผมไม่รู้จักครับ แปะแล้วเออรีบจบหน่อยครับพี่พี่รีบจบหน่อยครับอ่าฮะ
เออ เราเราจะแพ้เอานะ
เออเราจะแพ้แล้วนะเออ
เอาแล้วมังกรไม่เข้าป้อมสักทีเนี่ย
เอาใครป่อมใครบอกให้ปล่อยหน้าป้อมมาครับ <laughs> อยากปั่นเลย
เฮ้ยผมเปิดแล้วเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
สู้ๆครับพี่สู้ๆครับ
โอ้ไม่มีใครตามเลย
โอ้โหพี่ผมตามขนาดนี้
ไม่มาหลอดอ่ะเก็บช็อกไว้ทำไมอ่ะ
เขาช็อกไปแล้วครับพี่เขาแต่เขาไม่ไปครับ
ฮะ
นี่ฟิกเกอร์ต่อยครับทุกคน
โอ้โหแบบแพ้
อะไร โปเกมอนอยู่อ่ะ อ๋อเล่นเกมโปเกมอนอยู่เหรอ
ใครเล่นอ่ะ
พี่เขาแปลกๆนะคะ แปลกจริงครับ
นี่แหละคนไทยอ่ะ
พี่เขาปั่นเขาไม่ได้โกหกหรอกเขาปั่น
ไม่ได้ปั่นเรื่องจริงครับโอ้แบบไม่เชื่อกันไง
ปั่นครับพี่ ฝากไปตามเพจหน่อยครับพี่ปั่นขนาดนี้โคตรชอบเลยวะ
ชอบอะไรโอ้
มาเล่นด้วยกันบ่อยๆพี่
โอ้ไม่เชื่อโอ้เราไม่เชื่อผมอ่ะคุณไม่เชื่อผมอ่ะโอ้
เอา โอ้ยี่สิบเจ็ดตาติดแล้วอ้าวแสดงว่าน้องมาเล่นไว้นี่หว่า เข้มมาเล่นไว้เหรอ
ไม่เชื่อผมจริงๆเหรอ ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแบตอ่ะ
<laughs> เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็มาว่ะ
โอ้
ไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่หน่อยใช่หน่อย
ไม่ไม่ไม่พี่
โจก็ไม่มีใครเชื่อนะครับทำไมไม่มีใครเชื่อกูเลยเนี่ยโอ้โหแบบ <laughs> ทำไมกันเหรอเออทำไมมันเป็นไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะอูทำไมเหรอ แบบเกินไปหรือเปล่าเราอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ bye bye เจอกันคลิปต่อไป